หอบหืดนี่มันจะหายใจขัดๆนะคะทำมันยังก็เหนื่อยอะค่ะ เป็นเยอะชนิดที่ว่าสองสามวันก็ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ เคยแค่คิดสั้นเหมือนกันเนี่ยค่ะ แบบว่ามันมันทำอย่างไม่ได้เลยเนาะว่าชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปกาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเป็นไงมาไงคะถึงมาเปิดใจให้ Balance U core
ครั้งแรกเลยนี่ซื้อตอนนั้นโปรโมชั่นนะคะสองแถมหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่กระปุกแรกก็รู้สึกว่าดีขึ้นเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่ามันมันบ่ค่อยหอบ แล้วก็อันกระฉับกระเฉงค่ะ นับตั้งแต่กินมาถึงปัจจุบันนี้ก็ห้าเดือนกว่าแล้วค่ะ
อืม
ที่ไม่ได้ไปฉุกเฉินเรื่องหอบเลยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อเต็มสิบคะแนนให้กี่คะแนนดีคะ
ให้สิบคะแนนไปเลยค่ะ
อ่าดีมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอสันทรายค่ะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะวันนี้นะคะชิวยังอยู่ที่บ้านลูกค้าอยู่ค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะถึงเคยขนาดคิดสั้นค่ะเพราะว่าลูกค้านะคะมีภาวะของโรคหอบหืดค่ะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากลูกค้ากันเลยค่ะว่าทำไมลูกค้านะคะถึงคิดอย่างนั้นนะคะเป็นหนักขนาดไหนเราไปฟังจากปากลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนะคะกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะว่าเป็นใครอายุเท่าไหร่เคยทำอาชีพอะไรมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีเจ้า เออชื่อชื่อเขมิกาปวงจักทานะเจ้า อายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ
ค่ะ
แต่ก่อนนี้รับราชการอยู่ที่เทศบาลตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนรับราชการเมื่อประมาณอายุสามสิบนะคะ มีอาการเริ่มแรกนี่คือเป็นภูมิแพ้มาก่อนค่ะเป็นหวัดบ่อยค่ะเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กินยาของหมอก็กินยาโรงพยาบาลของหมอก็เป็นเป็นหายหายค่ะ
จ้ะ
พอพอหมดฤทธิ์ยาก็เป็นแหมเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
เจ้าแล้วก็แล้วก็หลายๆปีมาก็เริ่มเริ่มเป็นหอบหืดเจ้า
อืม
ก็ก็กินยาโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
ก็ก็เหมือนเหมือนเดิมนะคะ คือถ้าเรากินแล้วก็ก็ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าหมดฤทธิ์ยาอย่างก็ก็เป็นแหมเนี่ยค่ะ
ก็คือเราก็มีการดูแลตัวเองก็คือมีการไปหาคุณหมอเป็นประจำ
ค่ะ ไปมาตลอดนะคะ
ค่ะอาการของเรามันจะเป็นยังไงบ้างคะ
หอบหืดนี่มันจะหายใจขัดๆนะคะ
ค่ะ
ทำทำมันยังก็เหนื่อยอะค่ะ
อือฮึ
เจ้า
นะ
หมอก็ให้อันพ่นยาแล้วก็ฉีดยาตัวเองอะค่ะ
อือฮึแล้วตอนที่มันเป็นหนักเนี่ยมันเป็นหนักยังไงบ้างคะ
ค่ะ เป็นนักนี่คือตอนหลังเกษียณแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาสองห้าหกห้านะคะ
อืม ค่ะ
พอหลังเกษียณแล้วก็เริ่มเป็นเยอะเลยค่ะ เป็นเยอะชนิดที่ว่าสองสามวันก็ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ถ้ายังที่ดีที่สุดนี่ก็คือถ้ามาอยู่บ้านนี่ได้ประมาณสิบสองวันบ่เกินนี้ค่ะ ต้องต้องไปโรงพยาบาลอีกอะค่ะ ต้องบางทีก็ไปนอนสี่ห้าวันค่ะ หรือว่าบางครั้งก็แค่สองสามวันก็ต้องไปอีกค่ะ แต่ว่าถ้านานที่สุดตอนไปได้กินอาหารเสริมนี่คือประมาณสิบสองวันเนี่ยค่ะ
สภาพจิตใจของเราเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ แย่มากเลยค่ะ รู้สึกท้อแท้แบบไม่ค่อยมีกำลังใจค่ะ เคยแค่คิดสั้นเหมือนกันเนี่ยค่ะ แบบว่ามันมันทำอย่างไม่ได้เลยเนาะว่าชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป ตลอดไปกาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือบ่กล้าจะทำอะหยังคิดคิดจะทำอะหยังหลังเกษียณนี่ก็บ่กล้าค่ะ
ค่ะ
บ่กล้าจะลงมือเพราะว่ากะเดี๋ยวมันก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นเนี่ยค่ะ
มันเหนื่อยด้วยใช่ไหมคะ
มันเหนื่อยค่ะมันเหนื่อยทั้งกายและใจเนาะท้อแท้มากเลยค่ะ
อืม อือฮึนอกจาก
ค่ะ
นอกจากที่เราไปหาคุณหมอ เราหายอย่างอื่นไหมคะ ที่แบบว่าจะทำให้เราหายจากโรคนี้
ก็ก็ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะออกกำลังกายค่ะ
อืมมีการออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกาย เดินอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แต่มันก็บ่ค่อยบ่ค่อยดีขึ้นน่ะค่ะ
อืม
ทรงอยู่อย่างนั้นน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นๆหายๆอะค่ะ
อืม นะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นหนักมากเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าจนถึงขนาดจะต้องแบบอยากจะคิดสั้นเลย
ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นไงมาไงคะ ถึงมาเปิดใจให้ Balance U core
อ๋อ พอดีตอนตอนที่ทำงานน่ะค่ะ น้องเมย์เปิ้นเคยแนะนำ
อืมค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้ให้นะคะ Balance U core เนาะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นบ่ได้เปิดใจค่ะ
ค่ะ
คิดคิดไปเองว่า เอ๊ะ เราเป็นมามาเมินละมานานละ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยเราได้จริงเหรออย่างใดนะคะ
อา ค่ะ
คิดจะอ่านแล้วทีนี้ เอ๊ะมันเป็นเป็นมาหายสักเทื่อเนาะก็เลยว่าลองดู ลองกินดูค่ะก็
ค่ะ
ก็ดูรีวิวดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เจ้าดูอันของบริษัทการผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นานไหมคะกว่าที่เราจะเปิดใจตอนนั้น
ตอนตอนนั้นเป็นเป็นนักๆนี่ได้หกเดือนเลยค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตุลาถึงมีนาเลยค่ะ
อืม
ปลายปลายมีนาเลยตัดสินใจว่า เออ เราจะลองกินดูละ ดูมันจะเป็นอย่างไรค่ะค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ
มันมันมีทางอื่นแล้วลองกินดูเราว่าน้องเมย์ว่าดีจะอันจะอี้อะค่ะ
อืม แล้วเรื่องราคาเนี่ยมีมีผลต่อเราไหมคะ เพราะว่าราคาก็
อ๋อ
ราคาสูงไหมอะ
ค่ะค่ะบะสูงค่ะราคาบะสูงถ้าเทียบกับว่าทำให้เราหายอย่างชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยค่ะ
อืม ถ้าราคา
เจ้า
ทำให้เราดีขึ้น ให้เราหาย
เจ้า
อะ ลองดูก็ได้ ครั้งแรกสั่งมากี่กระปุกคะ
เจ้า ครั้งแรกเลยนี่ซื้อตอนนั้นโปรโมชั่นนะคะสองแถมหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อมาเลยเพราะว่าน้องเมย์บอกว่าถ้ากินนี่จะต้องกินติดต่อกันถึงจะได้ผล ก็กลัวขาดตอนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยลองดูเซตหนึ่งก่อนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เขาให้กินครั้งแรกกินกี่เม็ดคะ
ค่ะ กินอาทิตย์แรกนี่กินเช้ากับก่อนนอนนะคะวันวันละสองครั้งเนี่ยค่ะ
อาค่ะ ค่ะ
ค่ะ อาทิตย์หนึ่ง
แล้วพอเริ่มกินกี่กระปุกคะ
ค่ะ
ถึงรู้สึกว่า เอ้ย ร่างกายเรามันมันดีขึ้น รู้สึกดีขึ้น
ตั้งแต่กระปุกแรกก็รู้สึกว่าดีขึ้นเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่ามันมันบ่ค่อยหอบบ่ค่อยหอบอย่างแล้วอะค่ะเจ้า
อืมนะ
แล้วก็อันกระฉับกระเฉงค่ะทำอะไรอย่างนี้กระฉับกระเฉงมีกำลังวังชาอะค่ะ
จาก ที่เราไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน อา
ค่ะ แต่ก่อนนี้รู้สึกเหมือนเหมือนอ่อนเหมือนอย่างเงี้ยค่ะบ่ค่อยมีเรี่ยวแรงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อาการหอบหืดก็ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ดีขึ้น
แล้ว แล้วพอกินมากระปุกที่สองกระปุกที่สามเรื่อยๆ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยค่ะ นับตั้งแต่กินมาถึงปัจจุบันนี้ก็ห้าเดือนกว่าแล้วค่ะ
อืม
ที่ไม่ได้ไปฉุกเฉินเรื่องหอบเลยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
นะคะก็ยังไม่ได้ไป เออเข้าฉุกเฉินไปหาคุณหมอเลยโอ้ดีมากๆเลยนะคะไหนๆวันนี้เราก็มาภาคเหนือแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชิวเชื่อว่ามีหลายคนนะที่ทรมานจากอาการหอบหืดนะคะ อยากจะให้คุณพี่นะคะ ฝากอะไรกับคนที่ดูคลิปนี้หน่อย
ก็อยากให้คนที่เป็นเนาะค่ะ ลองเปิดใจนะคะ
ค่ะ
กิน Balance U core นี่นะคะเหมือนเหมือนพี่ตะกอนเนาะพี่ก็ลองเปิดใจดูก็ก็ดีจริงๆค่ะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็เรื่องหอบนี่ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลแหมเลยอะค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะจากคนที่เคยแบบว่าทรมานมากเลยจนถึงขั้นคิดสั้นนะคะแต่ตอนนี้ร่างกายกระฉับกระเฉงไม่ต้องไปฉุกเฉินแล้วที่โรงพยาบาลแล้วนะคะก็วันนี้ชิวก็เลยนะคะเอาตัว Balance U Core นะคะมาดูแลสุขภาพให้คุณพี่นะคะต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Balance U Core เต็มสิบคะแนนให้กี่คะแนนดีคะ
ให้สิบคะแนนไปเลยค่ะ
อ่าดีมากๆเลยนะคะก็ฝากไว้นะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาของโรคหอบหืดนะคะแล้วมาเจอคลิปนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกให้กับคุณนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะแล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆอะไรนะคะมาฝากคุณผู้ชมนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะที่เพจของ Balance Brand แล้วก็ตัว Balance U Core นะคะสามารถสั่งซื้อนะคะได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยวันนี้นะคะชิวกับคุณพี่เขานะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย